พระกริ่งพุทธมีสุขยกฐานะนะครับของพระอาจารย์นิคม วัดป่าไตรภูมิสัทธรรมอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ ที่เห็นนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็น เนื้อทองเทวฤทธิ์เหลืองลมซาตินนะครับส่วนทางด้านขวามือที่ออกสีน้ำตาลเข้มขึ้นมาหน่อยนะครับจะเป็นเนื้อบลอนด์ลมซาตินนะครับ ทั้งสองเนื้อนะครับที่เห็น จะมีทั้งแบบเลี่ยมและแบบไม่เลี่ยมนะครับ แบบเลี่ยมนะครับจะเป็นการนำเอาองค์พระกริ่งนะครับไปเลี่ยมกันน้ำก่อนเป็นการเลี่ยมกันน้ำ 100% นะครับแล้วจึงนำมาใส่ ตัวกรอบอีกทีหนึ่งนะครับแต่ตัวกรอบนั้นสามารถเปิดออกได้นะครับแต่ไม่ใช่กรอบตลับนะครับแต่สามารถเปิดออกได้นะครับสามารถนำองค์พระนั้นไปเลี่ยมใหม่ได้และนำมาใส่กรอบกลับมาเช่นเดิมนะครับหากเกิด การเสียหายขึ้นมานะครับ ก็สองรายการนี้นะครับ <coughs> ที่เพจเหลือเพียงเท่านี้นะครับแบบเลี่ยม1องค์แบบไม่เลี่ยม1องค์นะครับทั้งสองเนื้อ พระกริ่งรุ่นนี้นะครับจะสร้างเมื่อปี 2564 นะครับในบางเนื้อหายากนะครับอาทิเช่นเนื้อเงินนะครับ ไม่ค่อยเห็นหมุนเวียนนะครับแล้วก็จะสร้างไม่มากนะครับสำหรับพระกริ่งรุ่นนี้นะครับมีความสวยงามนะครับแล้วก็น่าบูชานะครับ ก็ถ้าใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามสั่งบูชาได้ที่เพจนะครับก็วันนี้นะครับเพจศูนย์จองพระเครื่องก็ต้องรบกวนเวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ